โอเค จังหวะนี้ วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทสวยๆ มาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทสวยๆ เช่นกันคูณสิบมาอีก หกร้อย บาทคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมอ่าสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตมานะครับอัตราชนะอยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรทที่ สูงมากๆเลยนะครับแล้วก็น่าลงทุนสุดๆนะครับถ้าเผื่อใครเห็นเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถกดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเกมกันดีกว่านะครับว่าวันนี้นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจะสามารถทำให้ผมมีกำไรได้หรือเปล่านะครับโอเคครับจังหวะนี้หนึ่งร้อยบาทคุณผู้ชมโอ้โหปีไปที่หนึ่งร้อยบาทถ้วนๆนะครับน่าเสียดายมากๆนะครับโอเคครับดูเกมกันต่อนะครับจังหวะนี้หกสิบบาท วาย สองตัวมาอีกสามร้อยบาทสวยๆคุณผู้ชมคูณสามโอ้โหคูณสามไม่ไหลนะครับปิดไปที่สามร้อยหกสิบบาทโอเคลุยกันต่อนะครับเพราะตอนนี้ก็มีกำไรบวกมานิดๆแล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคครับไปลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้สี่สิบบาทคุณผู้ชมเบาๆไปก่อนนะครับคูณโอ้โหคูณสองไม่ไหลนะครับปิดไปที่สี่สิบบาทเท่านั้นคุณผู้ชมโอเคครับไปลุยกันต่อครับผมหมุนไปเรื่อยๆนะครับอาจังหวะนี้หกสิบบาท วาย สองตัวมาอีกสี่ร้อยสี่สิบบาทคุณผู้ชมคูณสามโอ้โหไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับหน้าแบบออกดีมากๆนะครับเมื่อกี้นี้โอเคลุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมอ่ามาครับจังหวะนี้สามสิบบาทนะครับโอ้โหสามโอ้ดูคุณผู้ชมดูหน้านะครับหน้าสวยจริงๆนะครับแต่ว่ายังไม่เข้าแบบ big win หรืออะไรแนวนี้นะครับยังไม่มานะครับยังมาแบบเบาๆอยู่นะครับตอนนี้มาจังหวะนี้สามสิบบาทนะคุณผู้ชมโอ้โหคูณสองมาอีกสองร้อยสี่สิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสามไม่ไหลนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆครับคุณผู้ชมอ่ะมาจังหวะนี้หนึ่งร้อยห้าบาทนะครับคูณสองมาอีกสองร้อยแปดสิบบาทคุณผู้ชมคูณสามมาอีกสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับคูณห้าว่าง่ายคูณห้าก็ยังไม่ไหลนะครับปีไปที่หกร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับสำหรับรอบเมื่อกี้นะครับโอเคครับไปลุยกันต่อคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆมา โอ้โห อ่ะตอนนี้เหมือนจะเริ่มเงียบไปนิดนึงนะครับคุณผู้ชม อ่าเหมือนจะเริ่มเงียบไปแล้วยังไงเอ่ยมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะมาสามสิบบาทนะครับโอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชม ปิดไปที่สามสิบบาทเท่านั้นนะครับเบามากๆโอเค ลุยกันต่อนะครับจังหวะนี้ วาย หนึ่งตัวคูณสองก็ไม่ไหลอยู่ดีคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่หกสิบบาทนะครับ อ่ะจังหวะนี้สามสิบบาทคุณผู้ชมคูณสองโอ้โห เบามากๆครับตอนนี้มาแบบเบามากๆคุณผู้ชม โอ้โหต้องมาแบบ สักรอบนะขอแบบสักรอบนะครับเน้นๆนะครับอ่ะจังหวะนี้เราได้ลุ้นเข้าฟรีเกมนะครับมีโอกาสสองช่องโอเคสวยๆคุณผู้ชมจังหวะนี้เราได้การันตีฟรีเกมแล้วนะครับโอเค ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยก็มีมาสามตัวนะครับโอ้โหสิบฟรีสปินวอนคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโอ้โห เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะเป็นยังไงนะครับมาหมุนไปแล้วคุณผู้ชมอาจังหวะนี้ห้าสิบบาทวายหนึ่งตัวนะครับโอ้โหปิดไปที่ห้าสิบบาทเท่านั้นครับผมอ่ะเหลือโอกาสอีกแปดครั้งนะครับนะครับคุณผู้ชมมาจังหวะนี้ วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทสวยๆคูณหกมาอีกสามร้อยหกสิบ บาทคุณผู้ชมคูณสิบมาอีกสามร้อยบาท วาย หนึ่งตัวนะครับโอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชม อ่ะเป็น big win นะครับอย่างน้อยก็ได้เป็น big win นะครับ สองพัน กับอีกสี่สิบ บาทนะครับคุณผู้ชมถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับ อ่าโอเค มาลุยกันต่อนะครับโอกาสอีกเจ็ดครั้งของเรายังไงจังหวะนี้ลุ้นเข้าฟรีเกมอีกไหมครับผมมีโอกาสสองช่องนะครับคุณผู้ชมโอ้โหช่องแรกผ่านไปแล้วเหลืออีกหนึ่งช่องมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มานะครับอ่ะห้าสิบบาทวายหนึ่งตัวโอ้โหคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะครับ นึกว่าจะได้ฟรีซ้อนฟรีซะแล้วนะครับโอเคจังหวะนี้ วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทสวยๆมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาทสวยๆเช่นกันคูณสิบมาอีกหกร้อยบาทคุณผู้ชมคูณสิบไหลไหมอิ้วคูณสิบไม่ไหลนะครับ น่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมอ่ะเป็น big win นะครับเดี๋ยวเรามาดูยอดสักครู่นะครับอ่ะเป็น mega win ที่ สามพันห้าร้อย กับอีกแปดสิบ บาทเลยครับ สามพันห้าร้อยแปดสิบ บาทครับคุณผู้ชม โอเคครับลุยกันต่อนะครับโอกาสเราเหลืออีกห้าครั้งนะครับ จังหวะนี้หนึ่งร้อยบาท วาย สองตัวคูณสี่มาอีก หนึ่งพัน กับอีกสี่สิบ บาทคุณผู้ชม โอ้โห อ่ะปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่ะมาเหลือโอกาสอีกสามครั้งนะครับจังหวะนี้ยังไงอ่ะสี่ร้อยแปดสิบ บาท วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสองร้อย บาทสวยๆ วาย สี่ตัวมาอีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห คูณสิบไม่ไหลนะครับน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมโอ้โห มาดีแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้มาดีมากๆนะครับ น่าเสียดายที่ไม่ไหลต่อนะครับ เป็น mega win ที่ สามพันหกร้อย บาทนะครับคุณผู้ชม ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ โอ้โห แจ่มจัดๆครับผม แจ่มจัดๆจริงๆคุณผู้ชม อ่ะ เหลือโอกาสอีกสองครั้งนะครับ อาจังหวะนี้ หกสิบ บาท วาย หนึ่งตัวคูณสี่ โอ้โห ปิดไปที่ หกสิบ บาทเท่านั้นนะครับ เบาไปนิดนึงคุณผู้ชม อ่ะ จังหวะนี้เป็น last free spin แล้วนะครับ โอ้โห โอเค ถือว่าสวยงามมากๆนะครับในวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู total win กันคุณผู้ชม total win ไปที่ หนึ่งหมื่นห้า อ่า หนึ่งหมื่น กับอีก ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับสำหรับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเราในวันนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ วันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับ รวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อ่ะ ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ